คุณกำลังรับฟัง CMU Podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ CMU Podcast ค่ะ วันนี้นะคะจะนำเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์หมวกกันน็อกให้โชคมาฝากกันนะคะ ซึ่งเป็นการแจกรางวัลตามเลขทะเบียนผ่านระบบ CMU Smart City รณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในรั้วม่วงค่ะกองพัฒนานักศึกษาและศูนย์บริหารจัดการเมืองอัจฉริยะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้จัดแคมเปญรณรงค์นักศึกษารวมถึงบุคคลทั่วไปนะคะให้สวมหมวกนิรภัยภายในรั้วม่วงมช.เพื่อป้องกันอันตรายในขณะขับขี่และโดยสารรถจักรยานยนต์ค่ะโดยมีการมอบรางวัลให้แก่ผู้ขับขี่ที่ปฏิบัติตามกฎจราจรสวมหมวกนิรภัยโดยมีการนำเอาแผนแม่บทการพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือว่า CMU Smart City มาใช้อย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะคะผลจากการตอบรับจากสังคมออนไลน์ที่ผ่านมาค่ะเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เชื่อว่าจะทำให้สถิติของการสวมใส่หมวกนิรภัยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะในการรณรงค์การสวมหมวกนิรภัยในครั้งนี้นะคะกองพัฒนานักศึกษาได้ร่วมกับศูนย์บริหารจัดการเมืองอัจฉริยะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นการผุดไอเดียสร้างสรรค์นะคะที่จะสร้างแรงบันดาลใจด้วยกิจกรรมสุ่มแจกของรางวัลสำหรับรถจักรยานยนต์ที่ได้ลงทะเบียนยานพาหนะกับมหาวิทยาลัยนะคะและยังต้องเป็นผู้ที่สวมใส่หมวกนิรภัยอยู่เป็นประจำด้วยค่ะผ่านการปรับใช้เทคโนโลยีที่จะช่วยตรวจจับผู้สวมหมวกกันน็อกหรือว่าหมวกนิรภัยเนี่ยนะคะที่ระบบ Smart Gate เป็นการอ่านป้ายทะเบียนจากกล้องโดยมีการช่วยประมวลผลออกมาค่ะแล้วก็เป็นการรณรงค์ให้แคมเปญนี้นะคะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายก็คือนักศึกษาเนี่ยได้อย่างมากขึ้นสำหรับกิจกรรมนี้ค่ะได้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์อย่างเพจมช. Today โดยมีการสุ่มแจกรางวัลเดือนละ2งวดค่ะอ้างอิงจากการประกาศรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาลคือวันที่1แล้วก็อีกวันหนึ่งนะคะเป็นวันที่16ของทุกๆเดือนงวดละ5รางวัลเริ่มกันมาตั้งแต่วันที่1กันยายน 2566 ค่ะโดยได้มีการเผยแพร่กิจกรรมนี้ออกไปแล้วนะคะผลการตอบรับทางสื่อสังคมออนไลน์ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการสร้างแรงจูงใจในรูปแบบใหม่ที่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การตักเตือนสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎจราจรเท่านั้นนะคะแต่ว่าเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติตามกฎจราจรได้ดีอีกด้วยค่ะติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่นี่ CMU Podcast